เอาเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ได้มาเอาปลานะครับ มื้อนี้มาหว่านปลา ลูกค้าสั่งเนาะ ลูกค้าสั่ง โอ้ เพิ่นดูพี่น้อง เบิ่งปลา เพิ่นกำลังบ่อนนะ
ปลาหมอยักษ์
เอา เพิ่นมือหว่าน เอา เอาเลย เมี้ยน จืด เออ เอา โอ้ พี่น้อง เอ้ย โอ้ มาเท่า พี่น้อง ดู ดู เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งบาด เปิดไพ่ไหม ไป ลงจัดการเบิ่งดูบาดนี้ โอ้ มันลากแหไปแล้วพี่น้อง มันขึ้นฟอร์ดแล้วเนี่ย นี่ นี่ไม้ไผ่บ่ พุ่นนี่ไม้ไผ่สักอยู่พุ่น แม่นเด้อพี่น้องมึงดู ปาดโท ปาดโท มันพาแหไปในสาเราบ่พุ่นน่ะ นี่ ปาด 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 มึงดู ไผ่ไหมพี่น้องมึงดู ไผ่อ้อมแหเลย เดี๋ยวคอยรอลุ้นกันนะครับ ถามว่าลุ้นเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไหน เต็มเผ่าอาญะบ่
หมอยักษ์อายุ 3 เดือน
นี่ปลาหมอยักษ์ ปลาหมอเทศพี่น้อง จักเดือนแล้วนี่ฮะ
สาม
เออ 3 เดือนแล้ว เอาไม้เท้าจอมบ่กล้าลงพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ละย่านนะ เบิ่งดูนี่ แต่แหก็อยู่หม่องเก่าบ่นี่ เอา บ่มีงามเนาะ เอา เออ เสียกสั้นโพด บ่เอาเสียกยาวๆ เสียกกันได้ไหม มาคอยลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกัน ลุ้นกัน ไปจับดู ไปจับปลายเสือกนะ เออ นั่นแหละ โอ้ ขึ้นมาฮอดจอมแล้วพี่น้องเนาะ เอ้ย สานะครับ อยู่สาน้องนะครับ อันนี้ปลาเข็ง ปลาเข็งเทศนะครับ มาเบิ่งปลาเข็งเทศสิโตใหญ่ขนาดใด มาคอยลุ้นกันนะครับ อยากไปเบิ่งใกล้ๆ กันนะ ตกน้ำซะละ <laughs> เอา ขึ้นจอมแล้วตัวหนึ่ง ปลาหมอเทศนะครับ ปลาหมอใหญ่ ปลาหมอเทศ บ่ได้ไปวัดยากพี่น้อง มาเบิ่งปลาเทศโลดนี่ <laughs> โอ้ ตัวนี้มันตัวใหญ่ขึ้นจอมไหม ลุ้นครับ ลุ้น เบิ่งไผ่เดี๋ยวนะพี่น้อง เบิ่งไผ่ ไผ่อ้อมแหเลย มาลุ้นกันครับ เอา ถอยก่อนอีหล่า เดี๋ยวให้ยายศักดิ์ไปถ่ายให้ใกล้ๆ ให้ยายศักดิ์ถ่ายใกล้ๆ เด้อ เพิ่น โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับท่าน โอ้ ว้าว เดี๋ยวยกช่วยกัน เอา โอ้โห ตัวใหญ่ครับ
เอา ใหญ่ยังบอกด้วย
มีอะไรยังบอก ยังบอก โอ้ โอ้ มา โอ้ พี่น้องดู ดู
แต่ละแม่
มา
หมอ
เถอะ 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 ปลาหมอเทศ ปลาหมอเทศครับ โอ้ สองตัว สามตัวโลเลยเนาะ
ประมาณ 3 ตัวโล
3 ตัวโลได้อยู่เด้นี่ นี่ ฮะ ตัวนี้มันตัวใหญ่ครับ แต่ดีดับๆ อยู่นี่ นี่ เอ้ย พี่น้อง
ฝ่ามือ
ปลาหมอเนี่ย ปลาหมอเทศ
3 เดือน 3 เดือน
3 เดือนนั่นบ่นี่ เอาแนวมาใส่เฮา
10 มื้อ
3 เดือน 10 วัน
3 เดือน 10 วันพอดี
โอ้ ตัวใหญ่คัก
คือได้ขึ้นมาหลายเลยบัด
เอาขึ้นครั้งแรกนะครับ นี่ขึ้นครั้งแรก ลูกค้าเพิ่นบอกเอามาให้แน่ว่าซั่นนะ เอาปลาหมอเทศมาให้แน่ ก็เลยตามคำเรียกร้องนะครับ ก็เลยจับขึ้นมา ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง บ่ใส่ถุงมือบ่ได้เด้
หัวอาหาร 12,000 บาท
หัวอาหารน่ะ
ปลา 1,500
ปลา 3 เดือนนะครับ 3 เดือน โอ้ ว้า เอาถอย ถอยมาอีกจักหน่อย
มีไว้อยู่ 3 เดือนกว่า 3 เดือนกับ 10 มื้อ
3 เดือนกับอีก 10 มื้อติ โอ้ ให้ใส่แม่นั่นแม่คือตัวใหญ่แต่นั่น นั่นละ แม่นั่นละ เออ จับยกขึ้นโชว์เนาะ เออ เออ แม่นั่นแม่มันตัวใหญ่แต่ โอ้ จับขึ้นโชว์ดู โอ้ ไหนล่ะ ไหนล่ะ โอ้ ปลาแม่ไข่มันตัวพี่น้องเนี่ย ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย
นี่คือขาด คนซื้อกินคือตัวใหญ่
กันนำอยู่ไส
ว่าสิเอาสาม
โรงเรียน
สี่ห้าตัวโล
ไปโรงเรียน
โอ้ ก็พอเลี้ยงอยู่เด้เนาะ สองโต สามโตโลไหมพี่น้อง
สามตัว
วันปลานิลเนาะ ตัวใหญ่หลายวันปลานิล เออ เถอะ
มันสี่ตัวมันก็สิกายโล
เออ มันสี่ตัวกายโล
ไปลงหน่อย
เอา เขาก็จะเอามักหลายรุ่นนี่ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ เออ มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ แล้วคนก็มักตัวน้อย แล้วคนก็มักตัวใหญ่ แล้วทีนี้เนี่ย นี่ตัวใหญ่หลายกว่า อู้ ตัวนั้นก็ตัวใหญ่คักแท้
น้อยตัวเดียว
เห็นไหม มันไข่พร้อมบ่ เออ สองตัวนั้นมันโคตรโพดพร้อม บักโม่บักแตง ตัวใหญ่แท้ โอ้ ปลาเข็งแม่ละแสนพี่น้อง นี่ ทอด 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 เอามาใช้แล้วมันอีกแล้ว อย่าปีนทางนี้นะ ทางนี้นะ เออ ปลา เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะ
เจ้าขึ้นสิกดออก
เอาเถอะ
ตัวใหญ่ปานนี้เด้ เดี๋ยวเห็น
เออ เนาะ
ปานนี้มาคือตัวใหญ่
ยังว่า บัดเอาขึ้นมา เออ ขึ้นมาตัวใหญ่ มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาขายโลจักบาทก่อนนี่
โลละ 100
โลละ 100 ว่าซั่น
100 บาทครับ
โลละ 100 นี่ ก็พอซื้ออยู่แล้วตัวใหญ่ปานนี้นะ
เกียปิ้งมันดีขนาด
ทาเกลือเนาะ ทาเกลือจักหน่อย ใส่รสดี ใส่แป้งนัวจักหน่อย โอ้ พี่น้องก็กินกับตำบักหุ่ง
มัน
มันกับมัน จักหน่อยแฮงมันคักเด้ ข้าวใหม่ปลามัน ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ โอ้ สุดยอด ข้าวใหม่ปลามันอีหลี เนาะ อยู่ในห้วย
แม่มีไว้ คลิปแม่
มีด้วย มีด้วย
โอ้ย กระเด็น กระเด็น เอ้ย เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว
ผู้ซักเปียกแล้ว
เปียกแล้ว ทำไมไม่ไปโรงเรียนวันนี้ ฮะ ทำไมไม่ไปโรงเรียน กันดำรออยู่หั่นน่ะ กันดำถามหาอยู่
มีถ้วยเหลืออีกบาทหนึ่ง
เออ
มีถ้วยเหลืออีกบาทหนึ่งข้างล่างอะ
เก็บเอา ต้นนั่นแหละ เออ โอ้ บาทเดียวพอเลยตัวนี้นะ สิเอาอีกอยู่บ่
โอ้ย พอแล้ว
<laughs> เอาทีเดียวพอเลยเนาะ เอ้ย น้องนะ ตัวนี้ก็เครื่องกะละมังแล้ว โอ้ ปาด อันนี้ 2 ตัวโลนี่ ตัวนี้ 2 ตัวโล โอ้ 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 เข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง ปลากระเด็น ปลาเด่นน้ำใส่
เดือนนี้ 3 เดือนพอดี 3 เดือนตัวนี้อยู่ ก็ขึ้นไปกับไปย่างมันนั่นมาขาย
เออ แม่น แม่น เออ เขาเจ้าไปย่างเนาะ มีตลาดนัดนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ
ทักมา
ตลาดใหญ่ ตลาดนัดนะ
ไปย่างขาย
ใช่ ย่างขายทักมาเพิ่น
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย บัดผู้ใดสนใจไปย่างขาย ร้านตำบักหุ่งแน่ ตามตลาดนัดแน่เนาะ ทักมาได้เลยนะครับ ปลาหมอเทศตัวใหญ่ๆ นะ โอ้ย สุดยอดมากเลยครับ เอ้ย พู้นน่ะ สุดยอด สุดยอด โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ซักผ้ามืด
เอ้า มาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ซักผ้ามืดมาแล้ว
เออ ฟ้ามืดมาแล้ว ฝนสิตกอีกแล้ว โอ้ย ไว้ใส่ปุ๋ยอ้อย มันสิได้ใส่บ่นี่ ใส่ปุ๋ยอ้อยอีกนะ เอ้า ไปพุ้นแล้ว มานำแล้ว <laughs> บืน บืนเอาพุ่น
ปลานิลมันพร้อมกัน ปลานิลมันใหญ่
นี่ก็ปลานิลเนี่ย
ใหญ่กว่าปลานิล
ยังมาใกล้ๆดู ทางนี้ โอ้ย โอ้ ส่ำฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือตัวนี้ ป๊าดโธ่ ตัวนี้นี่
ปลานิลลง
2 ตัวโล ว้าย น้ำกันน้ำ โอ้ เคิ่งกะละมังแล้ว บาทเดียวนะครับพี่น้อง บาทเดียว หว่านบาทเดียว หว่านเทื่อเดียว
บาทที่สองบ่ได้ติ
<laughs> บาทที่สองมันตื่น ไปทางไหนวะ
บาทที่สองบ่ได้ มันตื่นครับ
โอ้ ตัวนี้แม่งดู ตัวใหญ่ไหม โอ้ย อันนี้ปลาเข็ง ปลาเข็งเทศตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้ 3 เดือน
ปลานิลติ
เออ มันปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่ปลานิลนะครับ สองตัวนี้ตัวใหญ่คักนี่น้องเด้อ โอ้ สองตัวนี้ก็ใหญ่ สองตัวโล
ปล่อยไว้ห้วยเนาะ
เออ <laughs> ติดแหเนี่ย ติดแหเนาะ ยามหว่าน ยามแล้งลงห้วยเนี่ย โอ้โห
ไปบ้านเฮาสิเขาปล่อย
โอ้ คักโพดแล้วเนาะ
1,000 2,000
ลงจักหมื่นตัว
จักพันอยู่นี่ ในสานี่
1,500 ตัว
1,500 ตัว
3 เดือน 10 วัน
3 เดือนกับอีก 10 วัน
อาหารเบิด 12,000 บาท
ค่าหัวอาหาร
หัวอาหาร 12,000 บาท โอ้ 3 เดือนนะครับ ปูนตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง โอ้โห หมีแพนด้า มันตัวหนึ่ง โอ้ย ตัวใหญ่ๆ ครับ
มันก็ตายวะครับ เป็นคนเนาะ
นี่ใส่กระบะปูน
ตัวตรงนี้หมดแล้วบาดนี้
บาทเดียวครับ บาทที่สองบ่ได้
<laughs> เอาบาทเดียวนะครับนี่ ตัวใหญ่ ก็อยากจับอยู่ดอก แต่ว่ามันย้านบาดมือนะ ตัวใหญ่ หาตัวใหญ่มาเบิ่งดู
เอ้ย
นั่นๆ
ปักมือ
เออ ย้านปักมือ คือว่ามันหนามหลาย ตัวใหญ่ๆ ครับ ปลาหมอเทศ เออ ตัวนี้ก็ยังบ่ใหญ่ปานใดเด้นี่ ตัวนั้นใหญ่อยู่ พุ้นน่ะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่คัก
ใหญ่
เออ ตัวนี้ก็ใหญ่เนี่ย นั่นๆ
เต็มฝ่ามือเลย
โอ้ เต็มฝ่ามืออะเนี้ยพี่น้องเอ้ย ฮะ
ฮอดบ่ คือหำเนี่ย
มัน 100 200 อยู่ดอกนี่ ที่นี่วันทีเดียว
ไปนับ
นี่
นี่น้อง
ครับ ไปใส่รถ
ประมาณ 200
เดี๋ยวไปส่งลูกค้านะพี่น้อง ส่งนำร้าน ส่งร้านแน่ ร้านเพิ่นสั่ง เอาไป ใส่รถพ่วงเลย ไป
นี่ใส่กระบะปูน
เดี๋ยวสิไปส่งลูกค้าเด้อพี่น้อง บาดนี้ พอแล้ว บาทเดียวพอ เอาหลายบาทบ่ได้ บาทสองมันตื่นนั่น ได้แต่บาทแรก
ได้บาทแรก
บาทแรกบาทหนึ่ง บาทสองนี่อยากตื่นแน่ว่าซั่น
บ่ ปลานิลปล่อยความกัน
ปลานิลติ พุ่น หนองพุ่นปลานิลเนาะ หนองข้างใต้ปลานิล ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ มันสิบ่กระโดดออกบ่เนาะบัด ล้างทำความสะอาดก่อน บ่มี อาหารเอามาตักนะ แต่แกงตะไคร้นะ ล้างฝุ่นล้างดินออกกัน เดี๋ยวใส่กะละมังใหญ่ แล้วเราก็บ่ได้คัดแม่นบ่นี่ คัดอยู่บ่
บ่
บ่คัดนะ ออกมาใส่ทำความสะอาดนะครับ ตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ปิ้งมันอันนี้เนาะ มัน กินกับตำบักหุ่ง ตอนนี้มานับก่อนนะครับ นับว่ามันได้จักโต นับก่อน โอ้ วาฬปลานิลนะ ตัวใหญ่ๆ นะครับ ปลาหมอเทศ เอาลองเบิ่งดูจักสองตัวดู ได้บ่ 2 ตัวโล เห็นบ่ 8 ขีดบ่ 8 ขีดบ่
7 7
7 ขีด อ๋อ ออกไปแล้ว กระโดดออกไปแล้ว
3 ตัวโล
เออ 3 ตัวโล
ตัวละ 3 ขีดครึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งปลาหมอเทศนะครับ ปลาหมอเทศเอาขึ้นมาให้ลูกค้า ว่าลูกค้าสั่งเนาะครับ สิเอาไป เพิ่นสิเอาไปตลาดนัดนะครับ
ส่งหลายเนาะ
สิเอาไปตลาดนัดนะครับ นี่แต่ตัวใหญ่ๆ ดีนะมึงเนี่ย นี่มึงดูตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ปลาหมอเทศ มันก็ตัวใหญ่สุดตัวแล้วว่าเนาะ
3 ตัวโล
3 ตัวโล
โลกว่าอยู่ดอก
เออ 3 ตัวโลกว่าอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงศักดิ์แชนแนลด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซัพพอร์ตและให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่มาให้กำลังใจครับ เอา เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิเอาปลาไปส่งก่อนกับน้องชายนะครับ สิไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ เพิ่นสิเอาไปตลาดนัดว่าซั่น สำหรับคลิปนี้ก็ลุงศักดิ์ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไป เอาปลาขึ้นรถเลย
ขนาดบ่พอร้อย
ไปส่ง
1,400
ส่งลูกค้าเฮา เอ้า มันสิบ่ตกบ่ เออ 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 มองไป อ๋อ น้องฟ้าจะขี่ไหนล่ะ น้องฟ้าน่ะ ฮะ ขี่ใส่ละ
คือบ่ยกขึ้น
ไปส่งลูกค้าเลยเฮาบัดนี้
ประมาณเอาไหม
ไปเลย เอา เดี๋ยวขี่มอไซค์ตามหลังไป <laughs> ไป
อยากให้เกี่ยวหอมหล่อคนกันนะ